สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้สวยมากห้ามพลาดครับผม คัดพิเศษ เช็คให้ทุกระบบ ใช้งานได้ทันทีเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทางบ้านครับผม กับ NISSAN SUNNY B14 1.6 Auto นะครับ ปี 2000 นะครับ คันนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ 69,700 บาทนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ บ้านใกล้ไปทดลองขับนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และสมาชิกบ้านไกลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันรถไม่หายครับ เงินอยู่ครบแน่นอน ท่านโทรกริ้งเดียวครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ ถ้าไม่มัดจำก็จะเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ มัดจำรอรับรถเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ รับประกันจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ขึ้นรถสไลด์ไปเลยครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ รถปี 2000 นะครับ 1.6 ออโต้ แอร์แบ็ก ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกนะครับ คันนี้กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าแล้วนะครับ ถือว่ารถสวยมากนะครับ ดูแลสภาพมาอย่างดีเลยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับสำหรับ B14 นะครับ รู้กันครับ ใช้งานง่าย อึดทนใช้กันสบายๆครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงมีแน่นอนครับ ยังเข้าอู่ปกติก็ใช้งานอะไหล่ยังมีอยู่ครับ หาได้ครับ ไม่ยากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าทั้งสภาพภายนอกและภายในต้องบอกว่าดีงามมากเลยครับ ใหม่ครับ สภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ได้รถสภาพสวยๆ สีสันเงาฉ่ำ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ขับใกล้ไกลไปได้สบายๆครับสำหรับน้องคนนี้ก็จะเช็ครถและก็คัดรถสวยนะครับ ส่งต่ออย่างมีคุณภาพนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีโกหกจมน้ำชนหนักไม่มีครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่ามีเช่นนั้นนะครับ ซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยครับ นี่นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เดินทางกันได้ทั้งบ้านนะครับ รถสวยตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ ใครชอบนะครับ อยู่ใกล้ได้เปรียบนิดหน่อยครับ เจรจาต่อรองไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ ก็คล้ายๆเวลาที่เราอยากได้รถนะครับ เราจะต้องเดินทางไปเองใช่ไหมเหนื่อยครับ รอเช็ครถทีเดียวดีกว่าครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เครื่องยนต์ 1.6 ออโต้หัวฉีดครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบถูกตาถูกใจนะครับ กริ้งเดียวจัดเป็นของท่านได้ทันทีครับ รถสวยราคาดีงามขึ้นอยู่กับความชอบความเข้าใจความพร้อมก็ตามมาด้วยนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เดิมๆเลยครับล้อยังเป็นล้อเดิมเลยนะครับเนี่ยสภาพนี้ก็มี สวยเลยครับ หาไว้ใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด เน้นโทรเจรจาครับ รถสวยแบบนี้มีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยครับ รถจะมีมาลงคัสสวยๆมาฝากครับ เลือกชมเช็ค เอาที่ใช่จัดที่